สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาส้มของแปลกครับ แต่ว่าของแปลกนี่ครับ อยากให้พี่น้องเบิ่งครับว่า แม้แต่ทางลาดยางครับ มันก็ยังแตกได้ครับที่
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
นี่ครับนี่คือ นี่ครับมัน มันดูนขึ้นมา แตก แม้แต่ทางลาดยางแน่นๆ แตกเพราะสาเหตุใด เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับคือ เป็นเห็ดครับนี่มันเกิดขึ้นมา ทำให้ ทางลาดยางนี่แตกได้ครับ มันเกิดจาก เกิดอยู่ในยางนะครับ ในลาดยาง ทำให้ทางลาดยางแตกครับ ครับสำหรับ ของแปลกแต่จริงครับ นี่ครับ ทางลาดยางมันจะแกนส่ำใดครับ เห็ดมันยังสามารถบูขึ้นมาได้ว่ามันเห็ดผอครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับเห็ดมันยังดอกหน่อยอยู่ครับ ทำให้ทาง พังเพได้ครับ เพราะมันเกิดจากความซุ่มของผืนหมอหรือจังใดก็บ่ฮู้ครับ นี่ครับคือดอกเห็ด ดอกนี้มันบ่ใหญ่ปานใดครับ แต่ว่าหากเป็นดอกใหญ่อยู่บูขึ้นมา บ่น่าเชื่อครับ เห็ดยังทำลายถนน ลาดยางได้ครับ แต่ก่อนผมเบิ่งว่ามัน เป็นหยังทางจังแตก แท้ที่จริงแล้วมันเห็ดครับ ทำให้ทาง พังครับ ครับ บ่ฮู้ว่ามันมีเชื้อ เห็ดมาแต่ไสครับมัน ถึงเกิดได้ จากทางแน่นๆนี่ครับ เกิดขึ้นมาได้เฉยครับ แปลกแต่จริงแหละครับ ว่ามัน เห็ดผอครับ ว่ามันเห็ดผอบี ถ้าพี่น้องเห็นอยู่ตามทางที่มัน เห็นมาแบบนี้ ให้พี่น้องลองไป เบิ่งนะครับว่ามันมีเห็ดแบบ แบบนี้บ่ นี่เห็ดนี่ครับ มันยังหนุ่มๆอยู่ครับ แต่ว่าบ่แม่นเห็ดกินหรอกครับ เป็นเห็ดเบื่อ สำหรับของแปลกแต่จริง ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ